กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการท้าลองท้ารวยครับผมคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับพิธีกรคู่ของผมครับคือน้องเจนนี่ของผมรู้สึกมีอาการที่ปวดท้อง ซึ่งเป็นอาการที่ผู้หญิงทุกคนต้องเป็นทุกเดือนนะครับผมแล้วนี่แขกรับเชิญของเรานะครับต้องบอกว่าไขข้อสงสัยเรื่องของอาการปวดท้องหรือเรียกว่าประจำเดือนนะครับผมขอต้อนรับคุณพิจิตานะครับเรืองวัฒนะไพศาลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดนะครับบริษัทวัฒนาโรจน์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะขอคำถามหนึ่งค่ะ
อะไรจ๊ะ
อยากจะรู้ว่าพี่ชายหนูเป็นผู้ชายคุณผู้ชม แต่ทำไมเขารู้เรื่องผ้าอนามัยดีกว่าหนูเองที่เป็นผู้หญิง
อย่างนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าผมแล้วก่อนนะเคยใช้
จริงเหรอ
แล้ว แบบรู้สึกแบบใช้แล้วดีจึงบอกต่อเอาให้หนูรู้สึกแบบยี่ห้อเนี้ยมันใช้แล้วดีจริงๆหรือหมายให้น้องแบบเจนนี่ของน้องเนี่ยคือแบบรู้สึกแบบร่างกายสดสำคัญในเรื่องของประจำเดือนเพราะมีการเสียเลือด
อ๋อ ค่ะ อืม
ถูกไหมครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไหมค่ะ
โอ้โหคุณไหมแม่รู้สึกแบบเนาะอาการรู้สึกแบบทุกอาทิตย์เลยมีอาการแบบสดใสรู้สึกตื่นเต้น
คุณไหม เวลามีแขกรับเชิญผู้หญิงพี่ชายหนูเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึก
ค่ะ
พี่ไม่เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วแบบเห็นหน้าตาเขาสดใสแล้วเขาแบบว่าอาการแบบเนี้ยผู้หญิงทุกคนแล้วก็สมาชิกของทาง
อ๋อ
JC เนี่ยทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าอาการอย่างเงี้ยเป็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกๆเดือนถูกไหมฮะ
ผู้หญิงทุกคนต้อง
ค่ะ
คุณหมายครับวันนี้เอาอะไรมาจ๊ะ
เจอ
อย่างนี้ค่ะที่ไหมสดใสแบบเพราะไหมมีเคล็ดลับ
อยากทราบเคล็ดลับมากๆเลย
อืม ค่ะ
มีความรัก
ความลับ
อันนั้น
ความรัก
มีความคนเราสำคัญนะความรักเนี่ยคนเราอกหักหน้าตาห่อเหี่ยว
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ไปร้องข้างนอกไป ก็บอกอ่ะสดใสเพราะอะไรจ๊ะ
เพราะว่ามันมีความลับจะมาบอกวันนี้นะคะ
ความลับ
ช่วงวันนั้นของเดือนเนี่ยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไป
ค่ะ
อาการปวดประจำเดือนเนี่ยบรรเทากันได้ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเมย์จะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้เมย์ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
ซึ่งตอบโจทย์ทางคุณเจนนี่เลยที่มีปัญหาปวดประจำเดือนตอนนี้
ค่ะ ปวดทุกเดือนตอนนี้ก็ยังปวดอยู่
ปวดทุกเดือนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะมันทำให้เราไม่มีสมาธิในการทำงาน
ถามนิดนึงนะอันนี้ผมถามแทนทางสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับผมว่าเรื่องของอาการประจำเดือนเนี่ยจริงๆเราต้องปวดท้องเหรอ นิดนึง
มันแล้วแต่คนนะคะเนาะใช่ไหมคะ
มันเป็นอาการ
แล้วแต่คนมันขึ้นอยู่กับการบิดตัวของกล้ามเนื้อช่องคลอด ค่ะ บางคนอาจจะบิดตัวมาก บิดตัวน้อยแล้วแต่บางท่านที่ไม่มีปัญหาก็ไม่มีเลยนะ
ค่ะไม่ปวดเลย
แต่บางท่านมีปัญหามากก็
อือหือ
บางท่านต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็มี
ค่ะ
ต้องทานยา
ค่ะ
เพื่อบรรเทาอาการซึ่งมันไม่ดีต่อร่างกายด้วยค่ะ
คือทานมากก็สะสมใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะมันสะสมในกระเพาะอาหารและระยะยาวเนี่ยสุขภาพร่างกายจะไม่ดีด้วยค่ะ
อืม
มีผลข้างเคียง
ค่ะ
คืออยากปวดท้องไหม ไม่อยากปวดท้องหรอกแต่อยากรู้ว่าปัญหาเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมเจอแบบสุภาพสตรีค่อนข้างเยอะเป็นไรเนี่ยปวดท้องเหมือนเมื่อกี้ที่เปิดรายการมาปวดท้องอ่ะเป็นไรประจำเดือน
ค่ะ
มันกวนอ่ะพี่มันกวนแบบมันไม่ได้ปวดอะไรมากขนาดถึงว่าแบบเนี่ยแต่มันกวนเราคือไม่มีสมาธิอ่ะ
มันตึงๆอื่นๆอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้หญิงเท่านั้นจะเข้าใจตึงๆอื่นๆ
ใช่ค่ะมันแบบมันทำให้ ใช่ค่ะใช่
ก็นี่ไงคะ ก็เลิกแล้วไงคะก็เลยอยากให้แบบนี้อยากรู้ไงคะเอาแล้วคุณผู้ชมครับต้องมากลับมาเรื่องของเขาเรียกอะไรนะผ้าอนามัย
ค่ะยี่ห้อ mimi
อืมชื่อน่ารักจังเลย mimi
มีมี่ค่ะ เป็นผ้าอนามัยใช่ค่ะผ้าอนามัยสุขภาพเป็นผ้าอนามัยทางเลือกสำหรับคุณผู้หญิงที่รักสุขภาพทุกท่านนะคะวันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยมีทั้งหมด3สูตรสุขภาพ
มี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  อ๋อเป็นพันธุ์สุขภาพ ค่ะ สามสูตรเลย
ค่ะแล้วก็บวกอีกหนึ่งเป็นแผ่นอนามัย
อืม
นะคะอย่างสูตรแรกที่จะแนะนำเนี่ยค่ะเป็นสูตรคูมิ้น
คูมิ้นตัวนี้
คูมิ้นใช่ค่ะก็จะเป็นมีเปปเปอร์มินต์เย็นสดชื่นลดอาการคัน
ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมคงจะรู้สึกแบบเหมือนผมว่าที่คุณหมายบอกว่ารู้สึกว่าเย็นรู้สึกสดชื่นเปปเปอร์มินต์ผมคิดถึงอะไรรู้ไหมลูกอม
กลิ่น ใช่ค่ะ สรรพคุณมันดีนะคะได้ตั้งแต่ลูกอมยันผ้าอนามัยเลย
โอ้โห
จริงๆเปปเปอร์มินต์เนี่ยเป็นสมุนไพรนะคะคุณรู้หรือเปล่า
ไม่กันนี่ครับผมมึงแบบเอาคุณมาเขาแบบอยากรู้ว่าเปปเปอร์มินต์นี่คือสมุนไพรเหรอ
เป็นสมุนไพรค่ะ ก็คือในเรื่องของกลิ่นมันจะคลายความตึงเครียดผ่อนคลาย
อืม
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเราเลยเลือกมาเป็นส่วนผสมของผ้าอนามัย
ครับ
ค่ะ
ด้วยคุณผู้หญิงจะรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกคลายความตึงเครียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อจะผ่อนคลายมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเปปเปอร์มินต์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช่
อ่ะโอเคกลับไปของลูกอมลูกอมเนี่ยพอ
ค่ะ
กินเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่น
สดชื่น
แล้วตัวเนี้ยผ้าอนามัยเนี่ยพอใส่แล้วรู้สึกสดชื่นไหม
สดชื่นขึ้นค่ะ
อื
นะคะในเรื่องของกลิ่นมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับในช่วงนั้นของเดือนเนี่ยคุณผู้หญิงจะอารมณ์ไม่ค่อยดี
ม
หงุดหงิดง่ายค่ะ
หงุดหงิดงุ่นง่านรวมทั้ง เราต้องลงลึกกันนิดนึงคือเรื่องของประจำเดือนมันจะมีกลิ่นถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะมีกลิ่นอยู่
ครับ
มันเป็นระคายเคืองอะไรพวกนี้ค่ะเรื่องมิ้นท์เนี่ยมันช่วยได้
แล้ว อ๋อ
อืม
ค่ะ
ตัวแรกตัวสีไหนเอ่ยนิดนึงสีไหนครับสีไหนครับนิดนึงครับ
ตัวนี้ค่ะ คูมิ้นค่ะทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด4ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะคือของเราเนี่ยจะเป็นวัสดุจะเป็นหน้านุ่มกับ
ครับ
อ๋อ
หน้าตาข่ายความแตกต่างก็คือว่าถ้าเกิดหน้านุ่มเนี่ยจะหน้านุ่มนุ่มสบายเป็น cotton นะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการความสบาย นะคะแต่อีกหน้าหนึ่งคือหน้าตาข่ายสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการการซึมซับที่ดีเยี่ยม
ค่ะ อ๋อ
นะคะตัวนี้เลยมีทั้งหน้าตาข่ายแล้วก็หน้านุ่มแบ่งเป็นกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ
อ๋อคุณสมบัติก็จะต่างกันไป
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าชอบแบบไหน ค่ะ
เนี่ยผมก็เลยสงสัยแล้วว่าทำไมต้องมีกลางวันและทำไมต้องมีกลางคืนทั้งที่ผ้าอนามัยมันก็เป็นชนิดคล้ายๆกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะกลางวันเนี่ยความยาวจะน้อยกว่ากลางคืน แต่อย่างไรก็ตามแล้วแต่การไหลตัวการซึมตัวของเลือดประจำเดือนด้วย
เอาง่ายๆตรงๆแล้วกันว่าประจำเดือนน่ะส่วนใหญ่เนี่ยวันแรกวันสองวันสามเนี่ยจะมาเยอะ
ค่ะ
สมควรจะใช้แบบ ยาว
จริงๆกลางวันก็ใช้กลางวันไปเลยกลางคืนใช้กลางคืนเพราะว่ากลางคืนจะมีความยาวมากกว่าเผื่อการเรานอนหลายท่าใช่ไหมคะคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนคว่ำนอนหงายหรือนอนตะแคงพวกนี้มันก็จะป้องกันได้รอบด้านแต่ส่วนใหญ่อิริยาบถตอนกลางวันเนี่ยคุณผู้หญิงจะเดินจะนั่งอะไรแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ซะมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
อื
ก็จะสั้นกว่า
ม
ค่ะเหมาะกับการใช้งานแต่ละแบบค่ะแล้วก็สูตรที่2เนี่ยจะเป็นสูตรที่ชื่อว่า
ครับผม
Herbage Plant ค่ะเป็นสูตรสมุนไพรธรรมชาติ
ตัวไหนจ้าตัวไหนครับ
ตัว
ค่ะ
สี
สีเขียวใช่ไหมคะ
สีเขียว
เขียวไหนเขียวนี้นะ
สองเขียวเลยคุณสมบัติเหมือนกัน
อ๋อทั้งสองเขียวเลย
ค่ะคุณสมบัติเหมือนกันต่างกันที่วัสดุอย่างที่บอกว่าเป็นหน้านุ่มหรือหน้าตาข่าย
อ
ขึ้นอยู่กับืว่าชอบแบบไหนอย่างที่บอกไป
ม
ทำไมต้องมีหน้านุ่มทำไมต้องมีหน้าตาข่าย
แล้วแต่ว่าใส่อะไรแล้วเหมาะกับเรา
เราเป็นคน
เหมือนเสื้อดีกว่าเสื้อคุณชอบใส่เสื้อเป็นแบบไหนเสื้อผ้าใยสังเคราะห์หรือผ้าคอตตอนหรือผ้าอะไรใส่อันไหนแล้วสบาย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วแต่คนด้วย
แล้วแต่คนชอบบางคนก็จะชอบเป็น
อืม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 
ขอเป็น cotton ใส่แล้วสบาย cotton 100%อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเอ้ยฉันต้องการผ้าสังเคราะห์เป็นวูลเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับผม อืม
ความชอบของเรา
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็คือนั้นแล้วเรื่องของตะข่ายกับผ้านุ่มก็คล้ายๆกันแหละแต่ก็อยู่ความชอบของแต่ละคน
อืม ใช
อื่
ใช่ค่ะอย่างตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันคือว่าเราได้ดึงเอาสมุนไพรธรรมชาติของเอเชียเนี่ยแหละค่ะ5ชนิดมา
มครับผม
อืม
รวมกัน
ค่ะ
ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะมีความผสมผสานในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อช่องคลอดแล้วก็ลดอาการปวดประจำเดือนได้
เนี่ยชอบตรงลดอาการปวดเนี่ยแหละค่ะ
บรรเทาอาการปวดประจำได้ค่ะ
อืม
คือในส่วนของตัวของเจนนี่เองนะคะคือก็เป็นผู้หญิงก็ใช้ผ้าอนามัยมาหลายยี่ห้อมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่น้องน้องเป็นผู้หญิงใช่น้องเป็นผู้หญิงใช่
แต่ไม่เคยเจอ <laughs> ไม่เคยเจอผ้าอนามัยที่ใช้แล้วบรรเทาอาการปวด
ค่ะ
ก็เลยอยากทราบว่า ข้อดีหรือว่าจุดแข็งของผ้าอนามัยตัวเนี้ยช่วยยังไงในการ
ค่ะ
มีอะไรในการช่วย
ค่ะอย่างตัวสมุนไพรที่นำมาผสมในเป็นส่วนผสมเนี่ยนะคะอย่างเช่น motherwort เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการปวดประจำเดือนนะคะหรือว่า
อือฮึ
eupatorium เนี่ยค่ะก็คือจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนต่างๆ
อ่า
คือเราจะรวมกันทั้งหมด5ตัวช่วยซึ่งภาษาซึ่งกันและกันนะคะอย่างนี้เนี่ยการออกฤทธิ์เนี่ยมันจะเหมือนกับเคยใช้วาเป็กไหมคะ
เคยค่ะ
วาเป็กคือดมปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
หายมึนงง
ค่ะ
อืม
หายคลื่นไส้
เขาจะทำอะไรนะทำที่จมูกเนี่ย
ใช่ไม่จะ
นี่คือวาเป็ก
วาเป็กคือจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในการออกฤทธิ์จะเหมือนกันเลยค่ะก็คือสารพวกนี้จะระเหยขึ้นมาที่ชั้นผิวหนังตรงส่วนนั้นของคุณผู้หญิง
อ๋อเออเออเออ อ๋
ครับ
แล้วก็ค่ะแล้วก็จะระเหยแล้วก็จะทำให้เราผ่อนคลายเราคลายการอาการเกร็งตรงนั้นไป
อ
นะคะ การออกฤทธิ์จะเป็นแบบนี้ซึ่งข้อดีคือมันจะไม่ใช่น้ำหอม
อืม
อย่างบางยี่ห้อที่เห็นในท้องตลาดเนี่ย
อ๋อไม่ใช่น้ำหอม
ผสมน้ำหอมแล้วก่อให้เกิดการระคายเคืองบางทีคุณผู้หญิงตกขาวแพ้
แพ้ แพ้
คันหรือว่าบางทีต้องไปหาคุณหมอเลยเนื่องจากว่าตัวน้ำหอมเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสารสังเคราะห์ไงคะ
ค่ะ
แต่ตัวสมุนไพรเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่เราสามารถจะใช้ได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสมัยก่อนเนี่ย
อืม
สมุนไพร พวกเนี้ยเขาต้มกินกันด้วยซ้ำนะคะบดกินเป็นยาต้มกินเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
100%ค่ะไม่มีปัญหา ระยะยาวแน่นอนใช้ได้
คุณใหม่ครับถามนิดนึงกลับไปหาตัวของเปปเปอร์มินต์หรือกลิ่นต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรื่องของว่าแล้วของกลิ่นเนี่ยอยู่นานไหมให้ความหอมความสดชื่นนานไหมอย่างแบบว่าใส่ไปสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งกลิ่นยังอยู่พอ 2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ยังอยู่ไหมถามนิดนึง
ค่ะ ค่ะ อยู่ค่ะ อยู่ค่ะแต่ว่าแนะนำว่าตัวผ้าอนามัยเนี่ยควรจะเปลี่ยนทุกๆ4ชั่วโมง
อืม
นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยเรื่องของอนามัยของเราแต่จริงๆเนี่ยผ้าอนามัยตัวนี้รองรับไปถึง6ชั่วโมง
ว้าว 6 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
6 ชั่วโมง 6ชั่วโมงใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงคนไหนเนี่ยเลือดมาค่อนข้างเยอะเนี่ยเราแนะนำให้เปลี่ยนอย่าปล่อยให้มันเต็มจนเกินไป
อ๋อมันอาจจะแบบอับอะไรอย่างเงี้ยได้
ค่ะ ใช่
อื
มันจะมีปัญหา
ม
ค่ะ
อ่ะพาไปกินตัวนี้เขาเรียกกินเลยนะอันนี้เป็นของ
ตัวนี้เป็นสมุนไพรค่ะ
สมุนไพรมาทำจากอะไรบ้างนะเมื่อกี้นี้
สมุนไพรมี5ชนิดค่ะมี
มีอะไรบ้างครับ
motherwort นะคะก็คือ
มาเทอร์วอดนี่คืออะไรเอ่ย
ค่ะช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนนะคะแล้วก็มีตัวไซปลัสเป็น
ครับ ไซปัส
ไซปรัส
ไซปลัสเป็นเหมือนกับมีฤทธิ์น้ำมันหอมระเหยค่ะลดอาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อช่องคลอดนะคะ
อื ม
แล้วก็มี eupatorium นะคะก็คือช่วยบรรเทาคือระบายความร้อนของร่างกายในส่วนนั้นนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เปปเปอร์มินต์ก็มีเหมือนกันความเย็นความสบายความสดชื่นแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ wormwood leaf ก็คือลดอาการอักเสบ
อักเสบ
ตกขาวต่างๆตรงนี้
อ๋อ
โอ้ลดได้ด้วยเหรอบรรเทาได้ด้วย
ใช่ค่ะลดการอักเสบการ
โอ้
ถือว่าน่าจะครบนะตัวนี้เนี่ย
ตกขาว ครบค่ะ5ชนิดนี้ครบแล้วเพราะคัดเลือกกันมาแล้วจากในห้องแลบเนี่ยเขาคัดเลือกจาก100ชนิดนะคะเหลือ5ชนิดที่
อืม
อ
มันรวมกันแล้วมันื
ม
มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
วิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่า 5ตัวเนี่ยถือว่าใช้แล้วถือว่าสบายตัว
เรียบร้อยแล้ว ใช่เพราะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะมีการวิจัยที่ฮ่องกงเรามีศูนย์นรีเวชวิทยาที่ฮ่องกงซึ่งออกแบบผ้าอนามัยเพื่อเหมาะกับสรีระของคุณผู้หญิงเอเชียโดยเฉพาะ
ว้าว
ค่ะมันจะต่างกับผ้าอนามัยบางยี่ห้อที่ขายในท้องตลาดเนี่ยคือเขาใช้รวมสาวเอเชียสาวยุโรปสาว
คือทั่วโลกเลย
ใช่แล้วเขาก็คัดเลือกมาแล้วว่าปัญหาของคุณผู้หญิงในเอเชียเป็นยังไงบ้างเช่นอากาศเราร้อน
อ่า
ร้อนมากๆก็อับชื้นมากอะไรเงี้ยค่ะก็ระคายเคืองมากก็จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมครับผม
จุดแข็งของผ้าอนามัยของเราที่หลักๆที่ไม่เหมือนกับท้องตลาดทั่วไป
เอาทีละตัวเลยไหมคะ
ทีละตัวเลยค่ะ
ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่เกริ่นค้างไว้อย่างคูมิ้นก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
กลิ่นอับ ความระคายเคืองอันนี้จะลดได้ใช้แล้วเย็นสดชื่นนะคะ
อืม อับเนี่ยสำคัญมาก
อับอารมณ์เสียเลยค่ะ
จริงคือผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผ้าอนามัยอับคือเรานั่งตลอดไงมันไม่ระบาย
ใช่ใช่มันจุดนั้นค่ะส่วนที่2ก็คือตัวสมุนไพรซึ่งเหมาะกับทางคุณ
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะคุณเจนี่นะคะตัวนี้ก็คือลดอาการเขาเรียกว่าอาการปวดประจำเดือนบรรเทาได้นะคะ
อืม
ตัวที่3ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนจ๊ะ คู่กันนะ
คู่กันค่ะก็จะเป็นหน้านุ่มกับหน้าตาข่ายเหมือนกันนะคะมีให้เลือก2แบบค่ะอันนี้เนี่ยสำหรับเหมาะกับสาวที่รักความคล่องตัวมันจะแนบกระชับกับสรีระ
ตะข่าย ค่ะ อ๋อ
สำหรับท่านที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษ ก็คือใช้กับทั่วๆไปได้ นะคะรวมทั้งตัวนี้สุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นแผ่นอนามัย ค่ะก็ใช้ในวันปกติที่ไม่ใช่วันประจำเดือนนะคะเพื่อความเหมือนเราใช้แล้วเรารู้สึกมั่นใจอะ
อ๋อ มีกลิ่นอะไรไหมคะมี
ตัวนี้ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นค่ะ ก็จะเป็นหน้านุ่มกับหน้าตาข่ายเหมือนกัน
อ๋อมีให้เลือกสองแบบ
ใช่ทุกสูตรมีให้เลือกสองแบบ
คุณหมายครับ
ค่ะ
ผมเป็นคนผู้ชายชอบสงสัยด้วย
ค่ะ
ที่ทั้งหมดเลยเนี่ยคือผมยังไม่เคยเห็นเนื้อในเลยจริงๆผ้าอนามัยผมก็ไม่เคยในคนซื้อเองด้วย
โอเค แต่ก่อนเคยใช้ไม่ใช่เหรอคะที่เคยบอก
ก็คือใช้ของเพื่อนนะคะเพื่อนสาวไงอย่ามาปูให้ฉันเล่นขนาดนี้สิคืออยากรู้ว่าพอแบบว่าเพื่อนเนี่ยเคยส่งมาให้แล้วถามว่า
ค่ะ
พอแกะมาแล้วข้างในจะเป็นสีนี้หรือเปล่าหรือเป็นสีขาว
อืมงั้นเราดูกันเลยดีไหมคะ
ดีครับผม
อยากดูค่ะ
ค่ะอย่างตัวนี้แนะนำให้คุณเจนนี่ใช้นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวหน้าตาข่ายตัว
อ่า
อ๋อ
สมุนไพร ค่ะอย่างตัวแพคเกจจิ้งเนี่ยนะคะเราออกแบบมาเพื่อที่ป้องกันความชื้นหรืออากาศเข้าไปภายในเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะรักษากลิ่นและสรรพคุณเอาไว้
อ๋อ
จะแตกต่างจากท้องตลาดถ้าท้องตลาดเนี่ยเคยเห็นไหมคะแพคเกจจิ้งจะเป็นพลาสติกขาวขุ่นธรรมดา
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ถ้าถามเนี่ยต้องถามน้องเจนนี่เขาเคยเห็นไหมคะ
อ๋อ เอาถามผิดคนค่ะเคยเห็นไหมคะ
ครับ
ค่ะก็จะเป็นพลาสติกขาวขุ่นธรรมดาแต่อันนี้จะไม่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตัวปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อากาศจะ ไม่สามารถเข้าไปได้เลย
อ๋อ
นะคะ
อืม
แพคเกจจิ้งคนละอย่าง
คนละแบบค่ะงั้นเดี๋ยวเราดูข้างในกันเลยนะคะ
ค่ะ อยากจะลองสัมผัสเนื้อดูว่า
ค่ะ
แกะได้ไหมครับ
หน้าตาข่ายกับหน้ามันเป็นอย่างไร
ช่วยนะคะ เชี่ยวชาญเลยนะคะ
ชึบ อ๋อ
เชี่ยวชาญเลยครับผม
เข้ากับเสื้อเลยนะคะ
อ่ะอยากดู แม่คุณผู้ชมดูเขาเอาผ้าอนามัยไปเทียบกับเสื้อผม ถามว่าสีเดียวกันไหมคุณผู้ชมเป๊ะเป๊ะเลย
ดูเป็นรัก
นี่ถามว่าถ้าใส่เป็นผ้าเช็ดหน้าได้เลยนะเนี่ย อ่ะนี่ครับดึงแกะนิดนึงว่าเป็นยังไง
ค่ะอย่างอันนี้ค่ะก็จะเป็นแถบกาวแล้วก็แกะออกมานะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
จะบางเฉียบเพียง 0.7 มิลลิเมตรเท่านั้น
โหยคุณผู้ชม
บางมากบางมากค่ะ
บางมาก
0.7 เห็นไหมคะ
ถามจริงสิทำไมยิ่งบางยิ่งชอบเหรอ
บางมาก ใช่
ชอบ
เพราะว่าอะไรอะครับ
มันไม่เลอะเทอะมันไม่อึดอัดมันไม่อึดอัด
อึดอัด มันอึดอัดคุณลองจินตนาการคุณปองเหมือนกับว่าเด็กอะใส่แพมเพิร์สอะดูอึดอัดปะเวลาเด็กใส่จะตูดตุงเลยก้นตุงเลย
มันก็ยิ้มมันอ่ะมันจะอึดอัดตอนที่มันอุจจาระมันนั่นแหละมันจะร้องเนี่ยนั่นแหละ
ค่ะแต่ว่าเหมือนเราโตแล้วไงคะสุภาพสตรีโตแล้วคงไม่อยากจะใส่หนาๆขนาดนั้นมันอึดอัด
<laughs> มันเลอะเทอะ
ใช
อ๋อคืออันเนี้ยยิ่งบางยิ่งดี
่
ยิ่งบางยิ่งดีแล้วเวลาเราใส่กางเกงที่แบบรัดรูปไปอย่างเงี้ยมันจะไม่มีอะไร
ยิ่งมายิ่งดี ใช่
อย่างนี้คุณผู้ชม
เป็นร่องเป็นร่อง
ผมเนี่ยขอถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าว่าอย่างเงี้ยมันแบบตะข่ายหรือแบบหน้านุ่ม
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แบบนี้เป็นแบบตาข่าย
อ๋อมีตะข่าย
สูงๆนิดนึงครับสูงๆนิดนึงครับผมอย่างนี้คือ
ตะข่าย
แบบตาข่าย ตาข่ายจะมีคุณสมบัติก็คือแห้งสบายเห็นไหมคะตรงนี้เราจะมีรูตรงนี้เนี่ยค่ะเวลาซึมซับลงไปเนี่ยก็สามารถจะรับของเหลวนะคะได้ดีเยี่ยมเนี่ยค่ะเข้าไปตรงนี้เลย
อือหือ
เนี่ยค่ะ
คือชอบตรงที่เขาบางมาก
อ๋อ
ค่ะ
คุณหมายครับนี่ตะข่ายแล้วผมอยากเห็นหน้าตาของตัว หน้านุ่ม
คอตตอน
หน้านุ่ม
ตัวไหนเอ่ย
รบกวนนิดนึงค่ะ
หน้านุ่มพูดเหมือน
ตัวนี้นะ
สีเขียวนี่ก็ได้ค่ะ
หน้าพิซซ่าเลยนะหน้านุ่ม
หน้านุ่มแต่อย่าทานนะคะอันนี้ตัวเดิมค่ะเอาตัวนั้นค่ะ
ถ้าเป็นขอบชีสจะโอเคมากเลยครับผม ตัวนี้มันคืออะไรครับหน้า
อันนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวฉีกให้
อ๋ มา
จะมีกลิ่นด้วยนะคะ เป็นกลิ่นสมุนไพรเห็นไหมคะ
ฮะ
อ๋อ
เพราะว่า
กินสมุนไพร
ค่ะมีกลิ่นสมุนไพรจริงๆค่ะ
ถ้าจะให้พี่ปองดมก็ไกลๆ
อย่าให้ผมดมๆเลยครับผมให้ผมดูตรงนี้ห่างๆดีกว่าครับผม
ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วง
โอเคอ่ะนี่ครับอันนี้คือแบบไหนเอ่ยนิดนึง
ๆแบบนี้นะคะจะเป็นแบบหน้านุ่ม แต่ไม่มีขอบชีส
<laughs> ไม่ใช่พิซซ่า
ไม่ใช่พิซซ่า
คุณหมายเคิร์มตังผมแล้วเดี๋ยวมาสั่งพิซซ่ามากินสัก3ถาดเลย
เริ่มหิวนิดนึงแล้วค่ะ
ครับผมนี่อะไรเดี๋ยวพาไปกินครับผม
ค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชมมาดูพร้อมกันว่า นี่คือ
ความต่าง
อ่ะอ๋อต่างกันชัดเลย
เห็นไหมคะ นี่จะเป็นคอตตอนค่ะ จะเป็นกระดาษ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ใส่แล้วเนี่ยก็จะมีความเหมือนมันจะนุ่มกับส่วนนั้นของคุณผู้หญิง
สูงนิดนึงครับ
ค่ะ
อันนี้คือแบบ หน้านุ่ม
เนี่ยค่ะ แบบหน้านุ่มค่ะอันนั้นคือหน้าตาข่าย
ตะข่าย
อันนี้จุดเด่นคือนุ่มสบาย อันนี้คือแห้งสบาย ความต่างคือตรงนี้ แล้วแต่คุณผู้หญิงชอบนะคะ ว่าชอบแบบไหน
คำถามเช่นกันว่า
ค่ะ
ในช่วงเวลาของกลางคืนเนี่ยเหมาะระหว่างตะข่ายกับหน้านุ่มเนี่ยเหมาะอันไหนมากกว่ากัน
ใช้ได้ทั้งคู่ค่ะ
ก็แล้วแต่ความชอบอีกแหละ
แล้วแต่ความชอบค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกันค่ะ กลางคืนเนี่ยเกี่ยวกับว่า อาจจะใช้ยาวมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่การซึมซับไม่มีปัญหาทั้งคู่
อย่างเงี้ยขนาดยาวหรือขนาดสั้นครับแบบนี้
อันนี้เป็นแบบ250 25 เซนนะคะ
เป็นกลางวันใช่ไหมคะ
กลางวันแต่ว่าบางท่านสามารถใช้เป็นกลางคืนได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ คือก็ยาวนะคะ
ยาวยาวอยู่แล้ว คือเราทำมาจริงๆเนี่ย250เนี่ยสามารถจะเป็นตกกลางคืนได้เลย นะคะ ก็ทั้งกลางวันกลางคืนได้ทั้งหมดค่ะ
ค่ะคือมีเฉพาะแบบมีปีกอย่างเดียวหรือว่าแบบไม่มีปีกก็มี
เราใช้เป็นแบบมีปีกอย่างเดียวใช่ค่ะ
อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอืม
เพราะว่าสมัยนี้
เดี๋ยวก่อนนะมีปีกนี่คือยังไงผมงง
งง <laughs> ผู้ชายงง
บินได้
ไม่ใช่ถ้าบินโอ้โหคือบางท่านสงสัยเรื่องของการมีปีกคือตัวไหนเรียกว่าปีกของผ้าอนามัย
ก็นี่คือปีกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะปีก เพราะว่า เอาไว้ติดกับชุดชั้นในอย่างนี้ไงคะ
ไม่ให้เลื่อนไม่ให้เลื่อนอ่า
ไม่ให้หลุด ถ้าเกิดว่าสมมติว่าไม่มีปีกเนี่ย มันก็คือเหมือนแปะลงไปปุ๊บเนี่ยมันไม่มีที่ยึดเกาะ มันมีแค่ยึดเกาะแค่ตรงด้านล่างเท่านั้นเอง แต่ด้านข้างไม่มีการพับลงไป
ค่ะ
ก็จะเลื่อนหลุดได้ง่ายแล้วก็จะเลอะ
เราผู้หญิงเราเข้าใจแต่ผู้ชายเขางง
ค่ะ
งงด้วยผมไม่รู้ว่าผมสงสัยเรื่องผ้าอนามัยมีปีกมานานแล้ว
ค่ะ เป็นอย่างนี้
แหมสุดยอดเลยครับผม
ค่ะ
มีแนะนำอีกไหมครับผม
แผ่นอนามัยอยากดูแผ่นอนามัยบ้าง
ค่ะ
เชิญครับ
ใช้ประจำวันได้ตรงนี้
ใช่อันนี้ผู้หญิงหลายๆคนก็เคยติดแผ่นอนามัย คือมันเป็นระหว่างวันนะคะมันก็จำเป็นนะที่ต้องใช้คือมันสบายใจ
ค่ะ ค่ะตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นอะไรไหม
เขาใช้เรียกไอ้นี่ป่ะครับอะไรนะ hair free อะไรป่ะ
อ่ะคล้ายๆกันค่ะ
ไม่ใช่ hair free
อะไรเขาเรียกอะไรอะ
แคร์ฟรี
carefree
carefree อะไรนะโอ้ผม
<laughs> hair free
แคร์ฟรี
ไม่รู้
แปลว่าไม่มีผม
แหมวันนี้ผมรู้สึกผมโง่ๆไงไม่รู้ครับผม
ค่ะอันนี้เรื่องผู้หญิงเนาะ
อ่ะ
เนาะ
ตรงนี้ค่ะเป็นอย่างนี้ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่เป็น
อ๋อ
ตาข่ายนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ยาว 155 ค่ะ
ก็เหมือนกับทั่วๆไป
ก็เหมาะประจำวันทั่วไป ใช่ค่ะใช้ได้ทุกวันเพื่อความมั่นใจ
อันนี้ ดียังไงคะตัวเนี้ยดียังไง
ค่ะ ตัวนี้ก็คือว่าเหมือนจะช่วยทำให้นะคะคุณผู้หญิงมีความมั่นใจมากขึ้นแต่ละวันเพราะบางท่านมีอาการตกขาวรายวันก็มี
อืม
กลิ่นก็
อ๋อ
บรรเทาได้
มีอันนี้ช่วยบรรเทาได้ถูกต้อง
โอเคครับแม่คุณผู้ชมต้องบอกว่าเนี่ยสำคัญจริงๆเรื่องของผู้หญิงเรื่องของประจำเดือนครับเป็นกันทุกเดือนอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ใช่
สุดท้ายนี้คุณใหม่ครับฝากอะไรคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับเชิญเลยครับ
ค่ะดิฉันก็อยากจะขอฝาก mimi นะคะผ้าอนามัยเพื่อสุขภาพไว้กับทุกท่านไว้ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าสินค้าเรามีคุณภาพมากๆนะคะแล้วก็เหมาะกับสาวเอเชียรวมทั้งเหมาะกับ JC สมาชิกทุกท่านนะคะตอนนี้เนี่ยสินค้ามีขายแล้ว ทุกช็อปแล้วก็สามารถจะสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นโทรสอบถามได้หรือว่าถามทางรายการนี้ก็ได้ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ
ท่านใด
ครับผม
ค่ะ
ที่อยากเป็นเจ้าของค่ะโทรหาเราค่ะ
ค่ะ
0868835858
ค่ะ
ครับผมแล้วคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมสามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ www.jctvthai.com นะครับผมรับชมในทั่วประเทศและทุกประเทศนะครับผมคุณผู้ชมครับเวลาหมดเวลากับพวกเรา3คนครับต้องล่ำลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ